เธอเท่านั้น รักของเรา ที่อยู่จนวันตาย ขอบคุณมากครับ
โอเค
โอเค
จบไปแล้วนะฮะสำหรับน้องเบนซ์นะครับกับเพลงผู้บ่าวกินแมวนะฮะ
เอ้ยไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
ครับผม
เพลงอะไรฮะเมื่อกี้ฮะ
จากนี้ไปจนนิรันดร์ครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ทำเสียงหล่อเลยฮะ
เออ
โอ้ได้ครับจัดให้ครับ
ก็ได้ครับเสียงเสียงหล่อ
เสียงหล่ออีกแล้วเหรอ
ครับผมครับ
ครับผม
แนะนำตัวอีกทีแล้วกันนะชื่อเล่นชื่อจริงมาให้หมดเลย
เออ เออสวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชาย
เอาเสียงธรรมดาก็พอพ่อหนุ่ม
ครับผม
เออ
สวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชายกิติทัศน์พลเดินก่อครับชื่อเล่นชื่อน้องเบนนะครับผม
ครับผมน้องเบนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ฮะ
อายุสิบสองปีครับ
ถามหน่อยว่าฝึกร้องเพลงมานานหรือยัง
ก็นานพอสมควรแล้วครับ
นานพอสมควรกี่ปีฮะ
ประมาณ อนุบาลสามก็เริ่มร้องเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
อนุบาลสามพี่ดันร้องได้ยังฮะ
เอ่อตอนรุ่นบานสามพี่ยังนั่งทับเยี่ยวตัวเองอยู่เลยฮะอย่าว่าแต่ร้องเพลงเลยฮะ ไม่ได้ไม่ไหวจริงๆนี่ปกติแล้วเรานี่เราเรียนร้องเพลงไหมหรือว่าหัดเอง
ก็หัดเองบ้างครับแล้วก็ไปเรียนร้องเพลงครั้งเดียวครับ
ไปเรียนร้องเพลงครั้งเดียว
โอ้ครั้งเดียวโอ้โห
แล้ว
ครับผม
สุดยอดมาก
ก็ไม่ได้เรียนเลยเพราะว่าไม่ได้จ่ายค่าเรียนเขา
นานไงเฮ้ยโอ้ยรูปเลย
เออโอ้โหมีสะดุ้งด้วย โอ้ยตายแล้ว
รับมุกรับมุกดีฮะ
อ่าดีครับ
เป็นไงครับ
ครับ
เราดูแค่นี้ มันก็เพราะดีหรอก ลุคบุคลิกก็ดูดีแต่ว่าในผ่านมุมมองของคณะกรรมการจะเป็นอย่างไรเราฟังเชิญคณะกรรมการเลยครับ ท่านอาจารย์ยินก่อนเลยก็ได้ครับ
ก่อนอื่นต้องขอชมว่า เสียงเบนซ์น่ะ เป็นเอกลักษณ์ดี
ครับ
อ่ามันจะมีความแหบๆสักๆอยู่ซึ่ง ซึ่ง ผมไม่มั่นใจว่า ตอนนี้อายุสิบสองเนี่ยตอนนี้เขาแตกเสียงแตกมากี่ปีแล้ว
ก็ปห้า
ฟ้าเสียงแตกละ
ครับผม
มันจะเร็วไปไหมน้อง
เออก็ก็หัดร้องเพลงตั้งแต่อนุบาลสามอาจารย์ยีน
ไม่ว่าแต่
เออ
ถ้าเด็กหนุ่มเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งที่ที่จะเปลี่ยนเสียงไปเป็นเสียงผู้ใหญ่
ครับ
ครับก็เขาคงจะผ่านมาสักปีสองปีแล้วล่ะผมว่าตอนนี้
อืม
เท่าที่เห็นจุดดีจุด ด้อยเนี่ย
ครับ
จุดดีบอกไปแล้วคือหมายความว่าตัวเขาเขาค่อนข้างจะมี พรสวรรค์เรื่องตัวเส้นเสียงนะฮะ
ครับ ฮะ
มันฟังสักๆแล้วมันเหมาะกับเพลงที่ถ่ายทอดอารมณ์อย่างนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ส่วนข้อข้อที่น่าปรับปรุงเนี่ย คือเบนซ์ใช้เวทีดีอยู่แล้ว ส่วนที่ต้องปรับปรุงจริงๆคือการ แบ่งลมหายใจมากกว่าเพราะเมื่อกี้ แบ่งลมหายใจคือมัน
อ่า
ช่วงเมื่อกี้ที่ แถวข้างๆกันเนี่ยข้างๆกันเนี่ยลูกเอื้อนลูกอะไรพวกเนี้ย พอลมมันจะหมดอ่ะมันเก็บรายละเอียดไม่ดี แบ่งลมหายใจก่อนจะปิดท่อนสุดท้ายหรือว่าท้ายคำเนี่ย กะกำลังให้ดี กะกำลังให้ดีถ้าเรากะกำลังดีเนี่ยท้ายคำเราจะไม่แกว่ง หายใจให้ถูกที่ฝึกหายใจควบคู่ไปด้วยจะช่วยให้การร้องเนี่ย น่าฟังขึ้นขอบคุณมากครับ
อืม อ่าขอบคุณจารย์ยีนมากเลยนะครับเป็นไงให้ความรู้เพิ่มเติมนะว่าการ หายใจเนี่ยมีผลต่อการร้องเพลงด้วย
ครับ
นะครับผมโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยว รอลุ้นผลคะแนนพร้อมกันนะครับตอนท้ายนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับให้เบนซ์ไปพักก่อนเบนซ์หมายเลขหนึ่ง
โอเคครับผม เอ๊
อ่าทางนู้นครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า เป็นไง
สุดยอดมากครับน้องคนนี้
ในฐานะที่เราผ่านการประกวดร้องเพลงแบบนี้มีอะไรแนะนำน้องๆสักนิดไหม
ครับผมอย่างแนะนำก็คือที่จริงน้องร้องดีอยู่แล้วครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าเรื่องลมหายใจอะไรกันเพราะว่าเด็กแต่ละคนตอนแรกอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะบางทีเราต้องกักลมหายใจตอนนี้ตอนนี้ครับผมซึ่งตอนแรกก็ยังไม่รู้เหมือนกันพอมารู้ฮะน้องๆโชคดีที่ได้มาประกวดรู้เร็วกว่าเรา
ครับ อ๋อ ครับ เออนะฮะถือว่าเป็นโอกาสดีเลย
ใช่ครับผม เป็นโอกาสดีมากครับ
โอกาสของหมายเลขสองมาถึงแล้วครับ
หมายเลขสองครับสาวสวยน่ารัก
ครับ
ครับผมรอบแรกถ้าเกิดใครดูคือร้องเพลงได้น่ารักมาก
น่ารักเลยทีเดียว
ครับผม ขอเสียงนะครับให้กับสาวสวยคนนี้ครับน้องอายครับ
น้องอายจ้า